สวัสดีครับเพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมทำคลิปเลขเด่นนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถาม สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางกันก่อนนะครับ แต่ละแถวจะเป็นผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล ของแต่ละงวดนะครับ โดย 6 แถวแรกเป็นรางวัลที่ 1 ต่อไปแถวที่7ถึง38จะเป็นเลขท้าย 3 ตัว โดยเราจะนำเลขท้าย 3 ตัวมาเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก สังเกตว่า 318 จะน้อยกว่า 589 589 จะน้อยกว่า 723 723 จะน้อยกว่า 870 จะเรียงกันจากค่ามากค่าน้อยไปหามากนะครับ ต่อไปแถวที่ 19 และแถว 20 เป็นเลขท้าย 2 ตัว ต่อไปแถวนี้จะเป็นแถวเป็นเลขดับที่เกิดซึ่งเป็นผลรวมจากตัวเลขแต่ละแถวตามสูตรที่หามาได้นะครับ เมื่อได้ค่าผลรวมแล้วจะนำเลขท้ายของผลรวมมาเป็นเลขดับของงวดต่อไปนะครับ ส่วนแถวนี้จะเป็นงวดที่เราจะเช็คว่าเลขที่เราให้นั้นดับจริงหรือเปล่าโดย เช่นถ้าเราจะเช็คว่าวันที่ 16 เดือน 3 เลขท้าย 2 ตัวคือ 59 เลขข้างบนวันที่ 1 ออก 59 จะดับจริงไหมแล้วก็นำเลขตรงนี้มาใส่ช่องนี้นะครับ แล้วตรวจเช็คดูว่าเลข 6 เนี่ยจะใช่เลขดับตามหลักที่เราจะแสดงให้ท่านเห็นนะครับ ส่วนถ้าเป็นข้างดับล่างเราก็จะนำช่อง 19 20 มาใส่ตรงนี้แทน
สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขเด่นสลากกินแบ่งรัฐบาล เด่น 2 ตัวบน งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2564 ที่จะถึงนี้ ถูกมาแล้ว15 16 งวดติดต่อกันนะครับสำหรับสูตรนี้จะได้เลขเด่น 3 ตัวนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ เราจะใช้แถวที่ 4 บวกด้วยแถวที่ 6 บวกด้วยแถวที่ 8 บวกด้วยแถวที่ 15 แล้วก็บวกด้วยแถวที่ 17 ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ บวกด้วย 5 ก็จะได้เลขเด่นตัวที่ 1 บวกด้วย 6 ก็จะได้เลขเด่นตัวที่ 2 บวกด้วย 7 ก็จะได้เลขเด่นตัวที่ 3 มาเช็คผลย้อนหลังก่อนเลยนะครับ เริ่มจากงวดที่ 1 เดือน 12 ปี 63 ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้น คืองวดที่ 16 เดือน 11 ปี 3 6บวก1เป็น 7 7บวก0เป็น 7 7บวก8เป็น 15 15บวก4เป็น 19 19บวก5เป็น 24 ก็จะได้เลขเด่น 4 19บวก6เป็น 25 ก็จะได้เลขเด่น 5 19บวก7เป็น 26 ก็ได้เลขเด่น 6 ผลการออกเลขท้าย2ตัวบน 9 4 เข้าเลข4นะครับ2ตัวบนเป็นงวดที่ 1 ต่อไปเป็นงวดที่ 16 เดือน 12 ปี 63 ก็จะใช้ผลของงวดก่อนนั้นคืองวดที่ 1 เดือน 12 ปี 63 9บวก4เป็น 13 13บวก9เป็น 22 22บวก4เป็น 26 26บวก8เป็น 34 34บวก5เป็น 39 ก็จะได้เลขเด่น 9 34บวก6เป็น 40 ก็จะได้เลขเด่น 0 34บวก7เป็น 41 ก็จะได้เลขเด่น 1 ผลการออกเลขท้าย2ตัวบนคือ 0 3 เข้าเลข0นะครับ2ตัวบนเป็นงวดที่ 2 หน้านี้จะเข้างวดที่ 1 ถึงงวดที่ 12 นะครับ เข้าทุกงวดนะครับที่ผ่านมา อันนี้เข้า2ตัวเลยนะครับ นี่เข้าเลข0 7กับ8อันนี้เข้าทั้ง2ตัวเลยนะครับ7กับ8เข้า2ผมข้ามหน้านี้ไปเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ ผมข้ามไปงวดที่15เลยนะครับ คืองวดที่1เดือน7ปี64ก็จะใช้ผลของงวดก่อนนั้นคืองวดที่16เดือน6ปี64 8บวก1เป็น9 9บวก0เป็น9 9บวก7เป็น16 16บวก6เป็น22 22บวก5เป็น27ก็จะได้เลขเด่น7 22บวก6เป็น28ก็จะได้เลขเด่น8 22บวก7เป็น29ก็จะได้เลขเด่น9ผลการออกเลขท้าย2ตัวบนคือ1 7เข้าเลข7นะครับ2ตัวบนเป็นงวดที่15ต่อไปเป็นงวดที่16เดือน7ปี64ที่ผ่านมานะครับก็จะใช้ผลของงวดก่อนนั้นคืองวดที่1เดือน7 5บวก7เป็น12 12บวก7เป็น19 19บวก1เป็น20 20บวก9เป็น29 29บวก5เป็น34ก็จะได้เลขเด่น4 29บวก6เป็น35ก็จะได้เลขเด่น5 29บวก7เป็น36ก็จะเลขเด่น6ผลการออกเลขท้าย2ตัวบนคือ2 5เข้าเลข5นะครับ2ตัวบนเป็นงวดสุดท้ายคืองวดที่16นะครับมาดูนะครับว่าสูตรนี้เราจะได้เลขเด่น2ตัวบนงวดที่1สิงหาคมที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนนั้นคืองวดที่16กรกฎาคม7บวก5เป็น12 12บวก5เป็น17 17บวก3เป็น20 20บวก2เป็น22 22บวก5เป็น27ก็จะเลขเด่น7 22บวก6เป็น28ก็จะเลขเด่น8 22บวก7เป็น29ก็จะเลขเด่น9ดังนั้นสูตรนี้เราจะได้เลขเด่น2ตัวบน งวดที่1สิงหาคมที่จะถึงนี้ ได้แก่เลข7 เลข 8 แล้วก็เลข 9 นะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ สำหรับตัวเลขเด่นที่ได้นี้เป็น ได้มาจากการคำนวณสร้างสถิติจากผลการออกสลากกินแบ่งที่ผ่านมานะครับ ซึ่งอนาคตผมก็ไม่ทราบว่ามัน จะเดินดีต่อไปหรือไม่นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
ปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ 16 คลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลัก10ล่าง เลขเด่น2ตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลัก10บน ปักหลักร้อยบน ปัก2ตัวบน แล้วก็3ตัวบน แล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่าง ปักหลัก10ล่าง 2ตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลัก10บน หลักร้อยบน 2ตัวบน แล้วก็เลขดับ3ตัวบน ถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณ ล่วงหน้าด้วยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ